ค่ะวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ในวิชาประวัติศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ บุคคลสำคัญค่ะ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ตัวชี้วัดในหน่วยนี้นะคะ ระบุบุคคลที่ทำประโยชน์ต่อท้องถิ่นหรือประเทศชาติค่ะ ผังสาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ หน่วยบุคคลสำคัญ บุคคลสำคัญของชาติและท้องถิ่นนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนประวัติบุคคลสำคัญของท่านสืบนาคะเสถียรค่ะ บุคคลสำคัญของชาติและท้องถิ่น บุคคลสำคัญของชาติและท้องถิ่น ในหน่วยนี้ที่นักเรียนได้เรียนผ่านมาแล้วก็คือประวัติบุคคลสำคัญของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ กับท้าวสุรนารี ส่วนในชั่วโมงนี้ก็คือประวัติของท่านสืบนาคเสถียรค่ะ สืบนาคเสถียรเป็นใครนั้นมาดูกันเลย สืบนาคเสถียร ประวัติของนายสืบนาคเสถียรนะคะ ในวัยเด็ก นายสืบนาคเสถียรได้รับการปลูกฝังจากครอบครัว ให้เป็นคนดี มีความซื่อสัตย์ ในด้านการศึกษา ได้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และได้บรรจุเข้ารับราชการในกรมป่าไม้นะคะ ตำแหน่งรองหัวหน้างานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียว เขาชมพู่ จังหวัดชลบุรี ต่อมาในปีพ.ศ. 2522 ได้เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ นี่คือรูปของท่านสืบนาคเสถียรนะคะ ทีนี้มาดูผลงานที่สำคัญของนายสืบนาคเสถียร เป็นผู้ที่มีความรู้ในด้านป่าไม้ สัตว์ป่า และการอนุรักษ์ธรรมชาติ จึงเป็นผู้หนึ่งที่เรียกร้องให้มีการรักษาผืนป่าในภาคต่างๆ และช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ถูกรุกราน เช่น ป่าในภาคใต้ที่เขื่อนเชี่ยวหลาน และป่าพรุโต๊ะแดง ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรในภาคกลางด้านตะวันตกนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์ป่านานาชนิด และบางชนิดที่ใกล้สูญพันธุ์ เช่น กระทิง วัวแดง เก้ง เลียงผา กระสู้ ลิงลม หรือว่านางอายนะคะ ค่างดำ นกนานาชนิดเป็นต้นนะคะ นี่คือรูปภาพนะคะ ป่าพรุโต๊ะแดงจังหวัดนราธิวาสนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ของ3อำเภอด้วยกันนะคะ คืออำเภอตากใบ ขอโทษค่ะ คืออำเภอตากใบ อำเภอสุไหงปาดี และอำเภอสุไหงโกลกค่ะ ทีนี้หลังจากได้ทราบประวัติของท่านสืบ นาคะเสถียรแล้วเรามาดูกันนะคะ เป็นการทบทวนในหน่วยที่นักเรียนได้ดูสไลด์ผ่านมานะคะ แบบฝึกพัฒนาทักษะนะคะ ตัวอย่างข้อใด ข้อที่1นะคะ ข้อใดเป็นลักษณะนิสัยของบุคคลที่ทำประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่น คนที่ทำประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นนะคะ มีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร 1. มีความเสียสละ 2. มีความเห็นแก่ตัว 3. มีความมั่นใจในตนเอง คำตอบคือ ข้อที่1นะคะ มีความเสียสละ เพราะเป็นการทุ่มเทแรงกายแรงใจ โดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่2 สืบ นาคะเสถียรเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านใด สืบ นาคะเสถียรนะคะ ในสไลด์ที่ผ่านมา เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านใด 1. ความเสียสละ 2. ความมีวินัย 3. ความซื่อสัตย์สุจริต คำตอบคือ ข้อที่1นะคะ ความเสียสละนั่นเองค่ะ เพราะช่วยดูแลรักษาผืนป่าไม่ให้ถูกทำลาย และอุทิศตนเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ข้อที่3 การปฏิบัติตนของสืบ นาคะเสถียรส่งผลต่อทรัพยากรธรรมชาติอย่างไร 1. ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ 2. สัตว์ป่าสูญพันธุ์ 3. ป่าไม้ถูกทำลาย การปฏิบัติของสืบ นาคะเสถียรนะคะ ส่งผลต่อทรัพยากรอย่างไร คำตอบคือ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ เฉลยข้อที่1นะคะ เพราะป่าไม้ได้รับการอนุรักษ์ดูแล ไม่ให้บุคคลใดเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ นักเรียนสามารถทำประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นได้อย่างไร ตัวของนักเรียนนะคะ สามารถทำประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นหรือชุมชนของตัวเองได้อย่างไรนะคะ 1. ปลูกต้นไม้ในบ้าน 2. ทำความสะอาดบ้านทุกวัน 3. ทิ้งขยะที่พบในหมู่บ้านลงในถังขยะทุกครั้ง ข้อไหนคะ คำตอบคือ ข้อที่ 3 ทิ้งขยะที่พบในหมู่บ้านลงในถังขยะทุกครั้ง เพราะจะช่วยทำให้ชุมชนสะอาดและน่าอยู่ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ การกระทำใดก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ข้อไหนนะคะที่ทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อสังคม 1. ทำการบ้านด้วยตนเอง 2. ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส 3. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ข้อไหนคะที่ทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อสังคมนะคะคำตอบคือ ข้อที่ 2 ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส เพราะเป็นการปฏิบัติเพื่อผู้อื่นส่งผลให้สังคมเกิดความสงบสุขนั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดในหน่วยนี้นะคะ ในเรื่องของประวัติสืบ นาคะเสถียร ครูแหม่มให้แบบฝึกหัด 2 ข้อด้วยกัน ซึ่งแบบฝึกหัดตัวนี้ก็คือมาจากสไลด์การสอนที่ครูแหม่มได้สอนผ่านมาเมื่อกี้นะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ดูไม่ทัน นักเรียนสามารถกลับไปชมคลิปอีกรอบนึง หรือเข้าไปดูใน YouTube ที่ครูแหม่มได้ขึ้นไว้ให้ในท้ายนี้นะคะ แบบฝึกหัดครูแหม่มมีไว้ให้2ข้อคือข้อที่ 1 สืบ นาคะเสถียรเป็นแบบอย่างที่ดีด้านใด ครูแหม่มก็จะมีเส้นจุดไข่ปลาให้นักเรียนตอบนะคะ นักเรียนคนไหนที่สะดวกทำลงในสมุดแบบฝึกหัดก็ได้ หรือปริ้นใบงานออกมาทำก็ได้นะคะคำตอบหรือช้อยตัวเลือกครูแหม่มก็จะมีให้กอไก่ขอไข่และคอควายทั้งหมด2ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 สืบ นาคะเสถียรเป็นแบบอย่างที่ดีด้านใดกอไก่ความเสียสละ ขอไข่ความมีวินัย คอควายความซื่อสัตย์สุจริต ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ การปฏิบัติของสืบ นาคะเสถียรส่งผลต่อทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรกอไก่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ขอไข่สัตว์ป่าสูญพันธุ์ และคอควายป่าไม้ถูกทำลาย สำหรับนักเรียนคนไหนที่ดูไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปชมใน YouTube ช่อง YouTube ที่ครูแหม่มได้ลงไว้นะคะ เข้าไปที่ช่องนี้เลยนะคะครูแหม่มก็จะมีเกี่ยวกับคลิปต่างๆ สไลด์การสอนต่างๆของในแต่ละระดับชั้นตั้งแต่ป.1 ถึงป.3 นักเรียนที่อยู่ป.2 ก็สามารถเข้าไปเลือกชมคลิป หรือสไลด์การสอนของป.2 ที่ได้เรียนผ่านมาแล้วจากชั่วโมงต่างๆได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะในชั่วโมงนี้ครูแหม่มก็ขอให้นักเรียนนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ รักษาความสะอาด สุขอนามัยที่ดีนะคะ เพื่อห่างไกลโรคค่ะ ชั่วโมงนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ